กับหนองพอกด้วยเท
ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีกัลยาณมิตรนะครับ
ิน ไม่ได้แบ่งไม้ป่ะหรือไง
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ
นะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมา
ลูกแก้วสีแดงใช้มือลูบหัว 7ลูกนะครับ
ที่วัดแม่ย่าซอมนะครับ
นะ ลูกแก้วสีแดงใช้มือลูบอธิษฐานแล้วก็โยนเหรียญเข้าบาตรพระอุปคุตพระโกเข็นนะครับ
ที่ คลองหาด นะครับก็เลยถือโอกาส มากราบไหว้สักการะบูชานะครับ
นะ ส่วน ลูกแก้วสีดำซ้ายขวาอธิษฐานขอพรใดๆก็แล้วแต่ยกสองครั้ง
ที่วังองค์พ่อปู่พญานาคราชนะครับ
นะลอตเตอรี่บุญมาหลังตู้กระจกใสๆนี่ก็เลือกได้นะลอตเตอรี่บุญของวัดแม่ย่าซอม
แล้วก็เก็บภาพตรงนี้นะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆฝากเพื่อนๆนะครับได้ชมกันได้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ
ทำบุญสร้างห้องน้ำ 30 ห้องนะครับ ทำบุญซื้อที่ดินสร้างโบสถ์วัดแม่ย่าซอมด้วย
ตรงจุดนี้เป็นจุดวังพญานาคนะครับ
นะครับ
มีพญานาค
ขอให้การต้อนรับท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเข้าสู่ลานบุญวัดแม่ย่าซอมนะครับ
ทั้งสี่ตระกูล นะครับ หลากหลายองค์พ่อปู่แม่ย่านะครับที่ท่านประทับอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ
จุดแรก ไหว้พระขอพรด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ด้วย จะมีดอกไม้ให้บูชา
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธเศรษฐี
ฝาก
หลวงพ่อโสธร
กดถูกอกถูกใจกันด้วยนะครับเข้ามาชมคลิปแล้วนะครับ
หลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อห้ามทุกข์ หลวงพ่อสมเด็จทันใจนะครับ
ช่วงจังหวะเราเดินทางผ่านมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรองค์ท่าน
หลังจากไหว้ขอพรพระเสร็จสรรพเรียบร้อยเข้าสู่ด้านใน
นะครับก็ทำคลิป
นะ เพิ่มเติมบุญของเรากันซะก่อนก่อนที่จะเข้าไปไหว้ขอพรองค์เสด็จแม่ย่าซอม
แบ่งปันกันชมนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่เคยมานะครับ
นะบูชาดอกไม้
เชิญชวนนะครับมาเที่ยวมากราบไหว้สักการะบูชาด้วยกันนะครับ
ธูปเทียนแผ่นทองไหว้ขอพรหลวงพ่อเศรษฐีนวโกฏก้าวหน้า
สำหรับท่านใดที่เคยมาแล้วก็
หลวงพ่อทันใจ ทำบุญถวายระฆังเงินระฆังทองทำบุญถวายชุดสังฆทาน
จะรู้นะครับแต่ตอนนี้ครั้งนี้ผมมา นะครับครั้งแรกที่มาเนี่ยองค์พระปู่ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแม่ย่าก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้
นะครับ กราบไหว้ขอพรองค์เสด็จแม่ย่าซอมรับพานมหาพานทูลท่านหนึ่งชุดนะครับ
เมื่อไม่กี่เดือนนี้ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหลายองค์นะครับ
ขอพรท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณท้าวธตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ด้านหลัง
ถ้าท่านใดที่ตามคลิปผมนะครับจะเห็นนะครับ ครั้งก่อนทำคลิปมาไม่ได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้มีองค์ใหม่เพิ่มเติมมาเยอะพอสมควรเนาะ
หอระฆังใหญ่นะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงงานบุญ นะของวัดแม่ย่าซอมนะพิธีไหว้ครู
เนี่ยองค์แม่ย่าองค์นี้ก็เพิ่งมาประทับอยู่ใหม่
นะสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีลงหน้าสาริกาลิ้นทองประจำปี 2566 นะครับ
สวยนะครับสวยงามนะครับองค์พ่อปู่นะครับ ถือโอกาสทำคลิปตรงนี้มาฝากนะครับพี่ๆน้องๆแบ่งปันกันได้ชมนะครับ
นะ วันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566เวลา
เผื่อท่านใดอยากจะมาเที่ยวมาชมเห็นคลิปนี้แล้วอยากมากราบไหว้สักการะบูชา
13 นาฬิกาจะเป็นพิธีลงหน้าสาริกาลิ้นทอง
นะครับ ก็ขอให้
เวลา 18 นาฬิกาก็เป็นพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีนะครับ
อธิษฐานเอาพรก่อนที่ท่านจะเดินทางมานะครับ
ส่วนวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2566ช่วงเช้า
ฝากไว้ด้วยนะครับวัดแม่ย่าซอมนะครับวังพญานาควัดแม่ย่าซอม
จะเป็นพิธี
เนาะ
นะบวงสรวงองค์เทพเทวาองค์เสด็จแม่ย่าซอมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดแม่ย่าซอมนะครับ
นะครับ แบ่งปันกันชมนะครับแบ่งปันกันชมแต่ละองค์
นะ และพิธีเปลี่ยนโลง
นะครับสวยงามพอสมควร
นะท่านพระครูสังฆรักษ์นำชัยโชติทัตโต
ทุกองค์มหาบารมีล้วนๆนะครับ
นะเวลา 13:39 นาทีก็เป็นพิธีไหว้ครูครอบเศียร โรงหน้าสาริกาลิ้นทองนะครับ ก็มาร่วมพิธีกันได้ นะ
นะครับ
สำรองจองคิวเข้าร่วมพิธีนะไหว้ครูของวัดแม่ย่าซอมติดต่อได้ที่
นะครับฟังเสียงเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์พร้อมไปด้วยกันนะครับ
นะ ร้านกาแฟบุญไผ่คอฟฟี่ไผ่พงศธรจะจับจองเป็นเจ้าของเทียนชัย
นะครับ
หรือจะจองคิวในการลงหน้าสาริกาลิ้นทองก็ติดต่อได้
ครับ
ส่วนท่านที่จะเป็นเจ้าภาพโรงทาน
นะครับ
อาหารโรงครัวก็แจ้งรายชื่อรายการอาหารได้ที่นี่ คณะนักบุญที่ไม่สะดวกจะนำอาหารมาจัดเลี้ยงโรงทานก็สามารถถวายเป็นปัจจัยก็ได้นะครับ
นะครับวันนี้รอบๆตรงวังนะครับนี่เจ้าหน้าที่ ประชาสัมพันธ์ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ ส่วนเจ้าภาพโรงทาน นะ